สวัสดีจ้า วันนี้ตกลงกันไว้ ว่าเพื่อนอยากกินมัสมั่นไก่ ก็จะทำให้กินนะจ๊ะ เอาละ เรา ละลายเครื่องแกงมัสมั่นก่อนนะคะ ทำแค่พอทาน ก็เล็กน้อย อืม ละลายเครื่องแกงสำเร็จรูปนะจ๊ะ แกงมัสมั่น เอาละค่ะ เครื่องแกงหอมมากเลย ไม่ใช่แกงสำเร็จรูปนะคะ ผัดเครื่องแกงจนสุกแล้วเราก็ ใส่หอมใหญ่ลงไป เดี๋ยวเราจะใส่ทุกอย่างนี่แหละ ใส่หอมใหญ่ลงไป คลุกเคล้า กับเครื่องแกง ต่อด้วย ไก่ นะ กินกันสองคน ก็น่องเล็กๆนี่แหละ แค่นี้พอ มันฝรั่ง ตึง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  ตึงตึง ตึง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  ตึงตึง ตึงตึง คนบางคนเขาชอบถั่วด้วย แต่ดิฉันไม่ชอบ ใส่มันเข้าไป แล้วก็เติมน้ำหรือกะทิ นี่ก็ เราอยากได้ความเข้มข้นเราก็เติมกะทิ เอาละ ต้มให้ สุก เห็นเขาว่าเกือบชั่วโมงเนี่ย เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างสุกแล้วค่อยมาปรุงรสตามใจชอบนะจ๊ะ เอาละ น่าจะได้ที่แล้ว กลิ่นเนี่ยใช่เลย มัสมั่นเลย นี่เราใช้เครื่องแกงมัสมั่นสำเร็จรูปนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยให้มีรสชาติ เคี่ยวจนมันสุกทุกอย่างสุกนิ่มอย่างใจแล้ว คราวนี้จะมาปรุงรสมัสมั่นของแท้ต้องมีหวานหวานใช่ไหม จะใส่น้ำตาลตาลปี๊บของเรา สักหน่อย เอาละ ลงไป ละลายน้ำตาลก่อน ละลายน้ำตาล ปี๊บ ไอ้มัสมั่นมันต้องมีความหวาน เค็มเล็กน้อย ปล้ำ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 ใช่ไหม ชิมรสดูหน่อยสิ มีรสชาติของความหวานมัสมั่นหรือยัง โอ้ อืม เพื่อนจ๋าใช่เลย ความหวานมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ความหวานมาแล้ว โอ้ จิ้ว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 แล้วเขาว่าต้องปรุงด้วยน้ำมะขามใช่ไหมจ๊ะ เพื่อจะได้ความเปรี้ยวนะจ๊ะ นิดนึง ขอลองดูก่อน เฮ้ย หิวข้าว ชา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  หอมมัสมั่นแกงแก้วตา เราไม่มียี่หร่า เพราะยี่หร่าอยู่ในเครื่องแกง ชึบชึบชึบ อืม อืม ใช่จริงๆด้วยอ่ะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แกงมัสมั่นทั้งชีวิต กินมาแต่คนอื่นทำหรือไม่ก็ซื้อกิน อืม หวานหวาน น้ำมะขามอีกนิดนึงนะ นะนะเอาละ แซ่บไหม อร่อย ใช่ได้ ว้าว ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ หวานนำ เค็มปะแล่มปะล่ำนะคะ เปรี้ยวน้ำมะขามนิดหน่อย ใส่น้ำปลานิดๆ พอหอมๆ นี่ไงฮะ มัสมั่น น่ากินไหมคะ มื้อเที่ยงนี้มีอาหารอร่อยอีกแล้ว ครั้งแรกของการทำมัสมั่นกินเอง โอ้ ถูกใจ ใช่เลย